นอนในรถที่หน้าห้องน้ำในปั้มน้ำมัน หลังจากที่สู้งานมาหลายปี มันทำให้ผมสามารถที่จะมีเงินซื้อรถมือสองมาขับไปเที่ยวนู่นนี่นั่นได้สักที บอกกันว่าผมไม่มีเมียนะครับ เมื่อก่อนก็เคยมีเหมือนกัน แต่อยู่กันไปได้แค่แป๊บเดียว ก็ต้องตัดสินใจไปกันคนละทาง เพราะรู้สึกว่าการได้อยู่ตัวคนเดียวนี่แหละดีที่สุดแล้ว ก็เลยขอเลิกรากันไปต่างคนต่างเดิน คืนอิสระให้กันดีกว่า ไม่ต้องฝืนอยู่กันต่อไปให้ต้องทุกข์ใจทั้งสองฝ่าย เมื่อตัดสินใจแบบนั้นแล้ว ผมก็เลยอยู่ตัวคนเดียวเรื่อยมา ชีวิตการเป็นอยู่ดีขึ้น จนสามารถที่จะมีเงินเก็บ ซื้อรถมือสองในราคาไม่แพง มาไว้ขับไปเที่ยวในวันหยุดได้อย่างสบาย แม้จะดูไม่เป็นหรอกว่า รถคันนั้นเคยเกิดอุบัติเหตุมาหรือเปล่า แต่มันก็ไม่มีอะไรให้ผมต้องตื่นเต้นหรือว่ากลัว ซึ่งเมื่อก่อนที่บ้านพ่อแม่ของผมนั้น ก็มีรถยนต์เก่าๆอยู่คันหนึ่ง ที่เป็นมรดกตกทอดมาจากคุณปู่คุณย่า ด้วยความดื้อมึนพ่อบอกไม่ฟังของตัวเอง ก็เลยแอบเอากุญแจไปสตาร์ทรถเล่น พ่อก็เลยให้หัดขับรถตั้งแต่ตอนอยู่ม.1 ม.2 โดยมีพ่อที่เคารพเป็นคนสอนให้ ซึ่งปกติผมก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์แบบมีคลัตช์เป็นอยู่แล้ว มันจึงไม่ใช่เรื่องยากอะไร แค่เปลี่ยนจากมือมาเป็นเท้าก็เท่านั้น แค่เปลี่ยนมุมมองนิดหน่อยก็ขับเป็นแล้ว รถยนต์มันมีมุมให้ต้องมองหลายมุม เราต้องระมัดระวังต้องดูให้รอบด้านก็เท่านั้น ชีวิตผมในตอนนั้นเหลือแค่ตัวคนเดียวจริงๆครับ พ่อแม่ตายจากไปหมดแล้ว ลุงป้าน้าอาที่ไหนก็ไม่มี อีกอย่างผมเป็นลูกชายคนเดียวของตระกูลเยลโด เมื่อหมดผมไป นามสกุลของพ่อก็คงต้องสูญพันธุ์ตามไปด้วยแน่ เพราะผมยังไม่มีทายาทสักคนเดียว แต่งานเอาเมียก็อยู่กันได้ไม่ถึงปี ต้องแยกทางกันไปลูกยังไม่มีด้วยกันด้วยซ้ำผมยังไม่คิดจะมีเมียใหม่ แต่ก็ช่างเถอะครับชื่อแซ่มันก็เป็นแค่สิ่งที่สมมุติขึ้นมาในชาตินี้ก็เท่านั้น พอตายไปเกิดในชาติใหม่ ยังไงก็ต้องเปลี่ยนชื่อแซ่อีกอยู่ดี อย่าไปจริงจังอะไรกับมันมากไม่มีประโยชน์ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว ในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่นั้น ผมไม่เคยจะได้กลับบ้านเกิดเมืองนอนเหมือนคนอื่นเขา เพราะไม่รู้ว่าจะกลับไปทำไม ทำงานในช่วงเทศกาล กินเงินเดือน 2-3 เท่าดีกว่า เพราะกลับบ้านไปก็ไม่มีใครให้ไปเยี่ยมอยู่ดี นอกจากบ้านเก่าๆที่เคยอยู่มาตั้งแต่เด็กๆประกาศขายออกไปก็ไม่มีใครมาซื้อสักที มันอาจจะเล็กเกินไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน หรืออาจจะเป็นพ่อแม่ของผมนั้น พวกท่านไม่ต้องการให้ผมขายบ้านก็ได้ เลยโดนจิตโดนใจไม่ให้มีใครกล้ามาซื้อ ช่วงเทศกาล ถ้าผมไม่ได้ทำงานก็จะมาขับรถออกหาเที่ยวต่างจังหวัดใกล้บ้างไกลบ้าง แล้วแต่เงินในกระเป๋าจะสามารถไปได้ ชีวิตตัวคนเดียวที่มันไม่มีหนี้อะไรมันดีที่สุดแล้วล่ะครับ จะทำงานหรือว่านอนอยู่ห้องเช่าเฉยๆก็ไม่ต้องลำบากอะไรมากมาย วันเวลาผ่านไป จนกระทั่งถึงช่วงวันหยุดยาว4 วันช่วงหนึ่ง ผมดันฝันเห็นพ่อแม่มานั่งรออยู่ที่บ้านเก่า เหมือนมารออะไรสักอย่าง มันก็เลยทำให้ผมอยากจะกลับบ้านไปทำบุญสรงน้ำกระดูกพ่อแม่ ที่อยู่ข้างกำแพงวัดสักหน่อยหนึ่ง พวกท่านอาจจะรอผมกลับไปหาก็ได้ เทศกาลสงกรานต์ ชาวบ้านในหมู่บ้านของผมนั้นก็มักจะพากันมาสรงน้ำกระดูกญาติพี่น้องผู้ล่วงลับ แต่ผมมันไม่ได้กลับบ้านสักที ก็เลยไม่เคยได้ไปทำบุญให้กับพ่อแม่สักครั้ง พวกท่านก็คงจะบ่นให้อยู่ไม่ใช่น้อย ที่ลูกชายคนเดียวไม่รู้จักทำบุญ เมื่อเลือกที่จะกลับในวันหยุดแบบนี้ ถนนหนทางมันก็อาจจะมีรถเยอะสักหน่อย แต่คิดว่ามันคงไม่เยอะเท่าช่วงเทศกาลต่างๆหรอกมั้ง ผมมันเป็นพวกที่ชอบขับรถออกเดินทางตอนกลางคืน ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน มันอาจจะเป็นเพราะผมไม่ชอบความร้อนไม่ชอบแสงแดดของดวงอาทิตย์ก็ได้มั้ง ก็เลยชอบที่จะเดินทางไปไหนมาไหนในตอนกลางคืน จนตัวของผมขาวไปหมดเพราะไม่ค่อยได้ถูกแดด คืนนั้นหลังจากที่งีบเอาแรง 4-5 ชั่วโมงแล้ว ผมก็ขนกระเป๋าเสื้อผ้าขึ้นรถที่มีอยู่แค่ใบเดียว ออกเดินทางตอน 5 ทุ่ม กะไว้ว่าไปถึงบ้านเกิดเมืองนอนในช่วง 7-8 โมงเช้า จะแวะซื้อเนื้อวัวไปลาบซอยจุ้กินกับเพื่อนบ้านข้างเคียงน่าจะอร่อยดี มีเหล้ายาดองสักหน่อยคงจะสดชื่นน่าดู วิธีชาวบ้านของคนบ้านนอกมันก็ดีแบบนี้แล้วครับ มีเพื่อนบ้านที่บางทีก็มานั่งกินข้าวอยู่ด้วยกัน เพราะอาหารบางอย่างกินด้วยกันหลายคนแล้วมันอร่อยมากๆอย่างเช่นส้มตำตำทีละครกใหญ่ๆจากนั้นก็ป่าประกาศเรียกเพื่อนบ้านมานั่งกินด้วยกัน มันอร่อยที่สุดจะบอกใคร นี่คือสิ่งที่ผู้คนชุมชนเมืองทำไม่ได้ เพราะต่างฝ่ายต่างก็พากันเมืองใส่กัน มึงจอดรถเลยบ้านกูกูเอารถเข้าบ้านของตัวเองไม่ได้ บางทีมึงมาจอดรถหน้าบ้านกูได้ยังไงกูเข้าบ้านไม่ได้อีก นี่ก็คือปัญหาของคนเมืองจริงๆ แทบจะไม่ค่อยมีน้ำใจให้กันเท่าไหร่นัก ต่างฝ่ายต่างจ้องแต่จะรักษาผลประโยชน์ของตัวเองก็เท่านั้น ทั้งๆที่บางสิ่งบางอย่างเย็นจวนให้กันหน่อยก็ได้ชีวิตจะได้มีรอยยิ้มให้กันบ้าง ทุกวันนี้ คนไทยยิ้มให้กันน้อยลง มีแต่คนเก่งๆหน้าตาดุๆหาเรื่องฆ่าแกงกัน บีบแตรรถใส่กันนิดหน่อยก็ฉุนเฉียวควักปืนออกมาและยิงกันแล้ว ใจเย็นๆลงหน่อยก็ได้ลูกพี่ ก่อนออกเดินทางผมก็ดื่มกาแฟแก้ง่วงไปแก้วหนึ่ง แล้วก็ขับรถออกมาจากห้องเช่า ขับไปตามถนนเรื่อยๆไม่ได้รีบร้อนอะไร เพราะเราไม่ใช่ขาซิ่งอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วเปลืองน้ำมัน ไปเลยลูกพี่เต็มที่80ผมเหยียบอยู่ประมาณนั้นจริงๆไม่ใช่อะไรหรอกครับยังรักชีวิตของตัวเอง ยังอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป เลยคิดว่าขับประมาณนี้น่าจะพอประคับประคองรถได้อย่างปลอดภัยไม่ประมาท เพราะมันไม่ใช่แค่ดูรถของตัวเองเท่านั้น เราต้องจำเป็นดูรถของคนอื่นด้วย เพราะบางที เราระวังแทบตายแต่คนอื่นประมาทมันก็พุ่งมาชนเราได้เหมือนกัน ผมใช้เส้นทางเส้นกบินบุรีวังน้ำเขียว หรือจะเรียกว่าเส้นทางเขาปักก็ได้ เพื่อขึ้นไปจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสาน พอออกมาจากวังน้ำเขียวก็เลี้ยวขวาไปทางบุรีรัมย์ รถราที่วิ่งสวนไปมาก็มีบ้างครับไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่ มันอาจจะไม่ใช่ถนนสายหลักมั้ง ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แล้วยิ่งมาวิ่งตอนตี 1 ตี 2แบบนี้อีก ที่เห็นมีเยอะหน่อยก็พวกลูกพี่ใหญ่รถ10 ล้อรถพ่วงอะไรแบบนั้น ไม่นาน รถของผมก็เข้าสู่จังหวัดบุรีรัมย์ จอดแวะปั๊มน้ำมันฉี่บ้างนิดหน่อย หาซื้ออะไรเย็นๆมากระแทกปากจะได้สดชื่นพักกายพักใจพักรถ เพราะรถของผมนั้น มันไม่ใช่รถใหม่อะไร ซึ่งจะเป็นมือสองหรือมือสามเหมือนอย่างที่คนขายบอกจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถึงได้ขายถูกขนาดนี้ แต่มันก็พอที่จะขับได้ไม่มีปัญหาอะไร เมื่อตัวพร้อมใจพร้อมรถพร้อมก็ออกเดินทางต่อล้อหมุนไปเรื่อย เดี๋ยวมันก็คงจะถึงบ้านของตัวเองเองแหละ ผมขับรถไปเรื่อย จนรถเลี้ยวไปทางอำเภอพยัคฆ์ ตอนนั้นมันประมาณ 3:30 จากที่ขับรถมาดีๆ ผมเดินเกิดรู้สึกง่วงนอนขึ้นมาทันทีทันใด ยังกับมีคนเอาหนังยางมาดึงเปลือกตาลงมันจะผิดเสียให้ได้ แบบนี้ไม่ดีแน่ ถ้าจะให้จอดนอนข้างทางก็กลัวว่ามันจะอันตราย รถ10 ล้อวิ่งกันเยอะมากมายขนาดนี้ ถ้าเกิดว่าหลับในวิ่งมาสอยท้ายรถของผมจะทำยังไง มันยิ่งคันเล็กคันน้อยอยู่ ผมก็คงจะเหลือแต่ชื่อแน่ ยังอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป มีอะไรให้ทำอีกตั้งหลายอย่างที่ยังไม่ได้ทำ บวชก็ยังไม่ได้บวชด้วยซ้ำพอดีว่าตรงหน้า มันมีปั๊มน้ำมันไม่มียี่ห้อเปิดอยู่ จากที่มองเห็นนั้น มันก็มีพวกรถ10 ล้อจอดนอนอยู่ตั้ง 2-3 คัน แบบนี้ก็คงไม่ใช่ปั๊มน้ำมันผีปั๊มน้ำมันร้างอะไรแบบนั้นหรอก ผมเองก็เป็นผู้ที่ชอบฟังเรื่องผีมาเยอะ จึงได้ยินเรื่องราวปั๊มน้ำมันผีอะไรแบบนั้นมาบ้าง บางทีตื่นขึ้นมา ปั๊มน้ำมันที่เห็นว่าเป็นปั๊มน้ำมันปกติ มันกลับกลายเป็นปั๊มน้ำมันร้างบ้างก็มี ผมคิดว่าคนเล่าอาจจะเจอมาแค่ 5% แต่เล่าไปซะเป็นร้อยผีที่ไหนจะมีอำนาจทำได้ขนาดนั้น แต่งเติมซะจนโอเวอร์หาความน่ากลัวแทบไม่มี ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ มันคงไม่ใช่แบบนั้นหรอก มีรถพ่อค้าขายไส้กรอกย่างจอดควนขโมงอยู่อีก มันก็เลยทำให้ผมมั่นใจว่า ยังไงซะมันก็ไม่ใช่ปั๊มน้ำมันร้างผีสิงอย่างแน่นอน พนักงานปั๊มที่นั่งสับประงกก็มีนั่งอยู่ตั้ง2 คนสุมหัวกันอยู่ คงไม่ดวงจิ๋วอะไรแบบนั้น บุญก็ไม่เคยสร้างผีที่ไหนอยากจะมาขอส่วนบุญ แล้วที่สำคัญผมเองก็ง่วงเต็มแก่แล้วล่ะครับจนตาจะปิดแล้ว เลยคิดว่านอนหลับไปก็ไม่ต้องกลัวอะไรแบบนั้นแล้วล่ะ ผมขับรถไปจอดที่หน้าห้องน้ำ ที่มีไฟเปิดสว่างอยู่ 2-3 ดวง แถวนั้นมันไม่มีรถจอดอยู่สักคันเดียว ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆ แม้แต่พวกหมา พวกมันก็พากันไปนอนอยู่แถวๆหน้าทางเข้านู่น แล้วรถ10 ล้อก็จอดอยู่แถวๆนั้น ผมมันพวกแปลกประหลาดกว่าคนอื่นเขานิดหน่อย ถ้านอนตื่นขึ้นมาในตอนเช้าๆจะต้องปวดท้องเข้าห้องน้ำทันที เลยชอบที่จะนอนอยู่ใกล้ห้องน้ำมันหัวใจที่สุดแล้ว พอปวดหนักก็วิ่งเข้าไปปลดปล่อยทุกข์ได้ทันที ผมลดกระจกลงทั้งสองข้างนิดหน่อย เพื่อรับอากาศข้างนอกเข้ามา ถ้าจะเปิดมากๆก็ไม่ได้กลัวว่าจะมีคนแอบมาขโมยรถ เดี๋ยวจะไม่มีรถขับไปหาเที่ยวสถานที่ต่างๆถึงแม้ว่าจะชอบการใช้ชีวิตคนเดียวก็เถอะ แต่ก็ยังแอบฟังเหมือนกันว่า จะมีสาวสวยขึ้นมานั่งเบาะข้างๆคนขับบ้างเหมือนกัน ผมเอนเบาะลงจะได้นอนอย่างสบาย ก่อนที่จะหลับไปอย่างรวดเร็ว ใครจะมาแข่งหลับเร็วกับผม รับรองว่าคุณแพ้อย่างแน่นอน อากาศที่อีสานยามตี 3 ตี 4แบบนี้ มันค่อนข้างที่จะเย็นจนหนาวเลยแล้วครับ ในจะน้ำค้างที่ลงมาค่อนข้างที่จะแรงนึกว่าฝนตกก็มีปาน มันก็เลยทำให้ผมนอนหลับอย่างสบาย และไม่รู้ว่าหลับไปได้นานแค่ไหน อยู่ๆกับรู้สึกว่ารถมันสั่นๆยังกับมีใครมาแกล้งจับรถเขย่า มันยิ่งเป็นรถเก๋งคันเล็กๆมันก็ยิ่งที่จะเขย่าได้ง่าย ในใจก็ได้แต่คิด ใครมันบังอาจมาแกล้งแบบนี้วะ ไม่รู้จักทหารเกณฑ์เก่าที่ผ่านการฝึกมาตั้ง2 ปีสั้นแล้ว ด้วยความโมโหคนจะนอน ผมก็เลยพูดด่าออกไปอย่างดัง ใครมาทำอะไรรถของกูวันเนี่ย เขานอนสักหน่อยไม่ได้หรือไง จะมาแกล้งอะไรนักหนา โผล่หัวออกมาสิถ้าเก่งจริงเกี่ยวสันหมัดให้กินเลย พอพูดออกไปแบบนั้น รถของผมมันกลับหยุดสั่นในทันทีทันใด ถึงแม้ว่าใบหน้าจะหวานๆยังกับขนมก็ตาม แต่จิตใจของผมนั้นมันไม่ได้หวานมันอย่างหน้าตานะครับ เมื่อมันไม่มีอะไรแล้ว ผมก็เลยหลับไปอีกรอบหนึ่ง ก่อนที่จะสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะมันมีเสียงหัวเราะเล็กๆแหลมๆเหมือนกับเด็กที่สนุกสนานกับการได้แกล้งคน รถของผม มันกลับมีอาการสั่นๆขึ้นมาอีกแล้ว หูก็ได้ยินเสียงคนหัวเราะ บางทีก็มีเสียงคนพูดขึ้นมา ดูสินอนน้ำลายไหลยืดเชียวนึกว่าเด็กน้อยก็มีปาน ผมในตอนนั้น มันมีความง่วงมากกว่า ก็เลยอยู่ในอาการสลึมสลือไม่ได้ตื่นขึ้นมาเต็มตัว จึงไม่ได้สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นรอบข้าง บางทีก็คิดว่า อาจจะเป็นตัวเองฝันอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ จนกระทั่งมันมีเสียงคนมาเคาะกระจกอย่างดัง จนผมสะดุ้งลุกขึ้นมานั่ง จากที่เอนเบาะนอนอยู่ดีๆตอนนั้นผมไม่เห็นมีใครอยู่ใกล้ๆแถวนั้นเลยสักคนเดียว รถ10 ล้อเขาก็ยังจอดนอนอยู่ที่เดิมไกลๆนู่นเลย ส่วนเด็กปั๊มทั้งสองคนนั้น ก็ยังพากันนั่งสับประงกอยู่ตรงจุดเติมน้ำมันนู่น แต่รถขายไส้กรอกเล็กๆคันนั้นหายไปแล้ว ตอนนั้นมันใกล้จะตี 5แล้วล่ะครับ ผมไม่ได้เปิดประตูลงไปดู ได้แต่อ้าปากพูดบอกไป มาเคาะกระจกรถคนอื่นทำไม ไม่ต้องมากวนเลยต้องการอะไรก็บอกมาจะได้รู้ ก่อนที่ผมจะล้มตัวลงนอนอีกครั้ง และก็หลับไปอย่างง่ายดายเหมือนเคย คราวนี้หูกลับได้ยินเสียงผู้หญิงผู้ชายคุยกัน สงสัยคงจะมีรถมาจอดเข้าห้องน้ำมั้ง ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนอนต่อ เสียงชายหญิงคู่นั้นก็ยังคุยกันอยู่ ตอนแรกมันก็เหมือนจะรักกันบ้านจะเกินกิน แต่หลังๆมันกลับกลายเป็นเสียงคนทะเลาะวิวาทดังขึ้นมา มีเสียงดังตุบตับตุบตับเหมือนกับคนตีกัน แถมบางที มันยังมีอะไรมาถูกกระจกรถของผมอีกจนเกิดเสียงยังกับมีคนมาเคาะ ผมอยากจะลุกขึ้นมาด่านะครับคนจะนอนมาทะเลาะตีกันอะไรตรงนี้ไปทะเลาะกันที่อื่นเลย แต่ว่าผมกลับขยับตัวไม่ได้ ยังกับว่าถูกผีอำ แขนขามันขยับไม่ได้สักนิดเดียว ก็เลยคิดว่าตัวเองกำลังถูกผีอำอย่างแน่นอน แต่จริงๆแล้วมันจะเกิดจากอะไรนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ดีที่ว่าตอนนั้นผมนอนตะแคงหันหน้าไปทางซ้ายของตัวรถ ก็เลยลืมตาขึ้นมาดู แล้วด้วยความที่ไฟหน้าห้องน้ำมันถูกเปิดสว่างอยู่ เลยทำให้ผมเห็นมีคนยืนอยู่ที่ข้างตัวรถ คนคนนั้นยืนนิ่งราวกับหุ่นที่ไร้ชีวิตไม่มีวิญญาณมาบังคับร่าง ผมได้แต่จ้องมองดูอยู่แบบนั้น ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นใคร เมื่อยืนอยู่ข้างรถคนอื่นแบบนี้ต้องการอะไรกันแน่ เสียงชายหญิงที่เคยทะเลาะกันเงียบหายไปตั้งแต่ที่ผมได้ลืมตาขึ้นมา แล้วทันใดนั้นเอง คนที่ยืนอยู่นั่น เหมือนว่าเขาจะรู้ตัวว่ามีคนกำลังแอบดูเขาอยู่ในรถ จึงค่อยๆก้มหัวลงมาให้ผมได้มองเห็นได้อย่างชัดเจน คนคนนั้นค่อยๆเอี้ยวตัวเอาใบหน้ามาแนบกระจก เหมือนต้องการจะส่องดูคนข้างใน ตอนนั้นตาของผมกับตาของเขาจ้องมองกันอย่างไม่ได้ตั้งใจ ผมยังอยู่ในอาการตัวแข็งทื่อขยับไม่ได้ และเมื่อเดินจ้องแบบนั้น มันก็ยิ่งทำให้ผมขยับแขนขาไม่ได้มากขึ้นกว่าเดิมเสียอีก ได้แต่ตาค้างมองดูอย่างไม่กระพริบ ใบหน้าของผู้ชายคนนั้นมันน่ากลัวมากๆช้ำเลือดช้ำหนอง แถมยังเหมือนว่าดวงตาจะดอนๆออกมาจนจะหลุดออกนอกเบ้าเสียอีก ท่าทางเยี่ยวตัวแบบนั้น คนธรรมดาสามารถทำได้จริงๆเหรอ ซึ่งมันฝืนธรรมชาติมากๆก่อนที่ผมจะได้สงสัยอะไรไปมากกว่านั้น มันก็มีผู้หญิงผมยาวๆเดินมาข้างๆผู้ชายคนนั้น ก่อนที่เธอจะพูดขึ้นมา แกมาส่องหาเมียน้อยหรือไงไอ้แก จากนั้นเธอก็ตบหน้าผู้ชายคนนั้นอย่างแรง จนอะไรบางอย่างหลุดออกไป ผมได้แต่นอนดูด้วยความหวาดกลัว ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สองผัวเมียคู่นี้มาเล่นอะไรกันให้ดู ผู้ชายคนนั้นก็ก้มหาอะไรบางอย่างที่หลุดออกไปตามแรงตบ ส่วนผู้หญิงที่คิดว่าเป็นเมียของเขา เธอคงจะสงสัยว่าในรถมีอะไร ก็เลยค่อยๆหมุนคอหันก้มมองเข้ามาในรถ คนธรรมดาคงทำแบบนี้ไม่ได้แน่ ผมที่นอนดูอยู่นั้น เริ่มจะรู้แล้วล่ะครับว่าตัวเองกำลังเผชิญหน้าอยู่กับอะไร ก่อนที่น้ำอะไรบางอย่าง มันจะค่อยๆไหลออกมาจากน้องชายเจ้าโลกของผม จนเปียกชุ่มไปทั้งกางเกง อาการแบบนี้เขาเรียกว่าฉี่ราดกางเกงใช่ไหมครับ ผู้หญิงคนนั้น ค่อยๆเอาใบหน้าของเธอมาเนียบกับกระจกส่องเข้ามาดูข้างใน ดวงตาของเธอจ้องมองมาที่ผมที่นอนอยู่ ซึ่งก็กำลังจ้องมองดูเธออยู่เหมือนกัน ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆสยายยิ้มฉีกปากกว้างขึ้นกว้างขึ้น แล้วมันก็มีน้ำอะไรสีแดงๆไหลออกมา มีเสียงหัวเราะเบาๆเหมือนว่าคนสะใจอะไรบางอย่าง คงจะต้องการให้ผมที่นอนดูอยู่ตกใจกลัวอย่างหาที่สุดมิได้ ผมก็ได้แต่นอนดูอยู่แบบนั้นแล้วครับ เจียงกับดูโทรทัศน์ที่มีนางผีมาเปิดทำการแสดงให้เห็นแบบเต็มๆตา เพราะมันไม่สามารถที่จะขยับร่างกายอะไรได้เลย แล้วทันใดนั้นเอง ผู้ชายที่ก้มมองหาอะไรที่ตกพื้น เขากลับค่อยๆโผล่หัวขึ้นมาจากขอบประตู มันเพื่อให้เห็นเขาคนนั้น ใบหน้าหายไปครึ่งแถบตามแรงตบของเมียสาว แบบนี้มันก็ยิ่งชัดเจน ว่าเขาไม่ใช่คนอย่างแน่นอน แต่จะเรียกว่าอะไรนั้น มันก็สุดแล้วแต่ว่าคุณผู้ฟังจะเรียกอะไรดี ผีสัมภเวสีก็เรียกไปเถอะ สองผัวเมียคู่นี้ช่างไม่สงสารคนที่นอนดูอยู่อย่างผมบ้างเลย เมื่อมันชัดเจนขนาดนี้แล้วจะนอนดูอยู่ทำไมกันแล้วครับ มันไม่ใช่แค่ฉี่เท่านั้นนะที่จะราด ไอ้ที่อยู่ประตูหลัง มันก็จะออกมาด้วยนะสิครับ ผมรวบรวมพละกำลังกายที่มีทั้งหมด จนสามารถที่จะขยับตัวได้ รีบเปิดประตูรถวิ่งออกไปหาเด็กปั๊มสองคน ที่พากันนั่งคุยกันอยู่ที่หัวจ่ายน้ำมันหน้าทางเข้านู่น พอพวกเขาได้เห็นผมมีอาการตกใจกลัวแบบนี้ ก็รีบพูดขึ้นมาทันที พี่ไปจอดรถนอนตรงนั้นทำไม ไม่เห็นคนอื่นเหรอว่าเขาจอดนอนอยู่ที่ไหน ผมได้ยังอยู่ในอาการเหนื่อยหอบได้แต่รีบหายใจให้อิ่มก่อน จนพอตั้งสติได้ถึงได้ถามออกไปว่าตรงนั้นมันมีอะไรหรือเปล่า เด็กปั๊มคนหนึ่งก็เลยบอกว่า พี่เห็นรถเก่าๆคันนั้นที่จอดอยู่ใกล้ๆห้องน้ำหรือเปล่าล่ะ ผมรีบหันไปมอง ก็เห็นว่ามีรถจอดอยู่จริงๆน้องเขาก็พูดขึ้นมาอีกว่า นั่นนะ มันเป็นรถของสองผัวเมีย ที่พากันมาจอดเข้าห้องน้ำในปั๊มแห่งนี้ ตอนแรกก็พูดคุยรักกันดีอยู่หรอก แต่อยู่ดีๆ มันกลับกลายเป็นเสียงคนทะเลาะกันดังขึ้นมา ก่อนที่สองผัวเมียคู่นั้นจะฆ่ากันตายแล้วก็จุดไฟเผารถ นับตั้งแต่นั้นมา ใครที่ไปจอดนอนอยู่แถวนั้นหรือไปเข้าห้องน้ำคนเดียว ก็มักจะได้เจออยู่ตลอดนั่นแหละ พวกผมยังคุยกันอยู่เลยว่า พี่จะนอนอยู่ตรงนั้นได้นานแค่ไหนกัน แต่ก็ถือว่าพี่เก่งอยู่นะนอนได้ตั้งหลายชั่วโมง พอได้รู้แบบนั้น ผมก็ไม่กล้าที่จะเดินกลับไปรถของตัวเองด้วยซ้ำเลยล่ะครับ ต้องอยู่นั่งคุยกับพวกน้องเขาไปจนสว่างคาตา ถึงได้ออกเดินทางต่อ ใครจะคิดล่ะครับว่า จะได้มาเจออะไรแบบนี้ที่หน้าห้องน้ำในปั๊มน้ำมันได้ อุตส่าห์คิดว่ามันจะไม่เป็นปั๊มน้ำมันร้างผีสิงอะไรแบบนั้น แต่มันกลับกลายเป็นหน้าห้องน้ำผีสิงแทนแบบนี้ โธ่คุณผีช่างทำกันได้ และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด